การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ได้สร้างข้อจำกัดต่อการทำธุรกิจระหว่างประเทศ และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย ตั้งแต่ชาติถึงวิถีชีวิตประชาชนในระดับท้องถิ่น เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงการต่างประเทศ ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหน่วยงานพันธมิตร ได้จัดงาน Local to Global ที่กระทรวงการต่างประเทศเพื่อเชื่อมท้องถิ่นไทยสู่สากล โดยนำเสนอศักยภาพทางเศรษฐกิจอันโดดเด่นของ สี่ จังหวัดในภาคอีสานตอนกลาง ได้แก่ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม และร้อยเอ็ด และอีก สอง จังหวัดคือ มุกดาหาร และหนองคาย ให้แก่คณะทูตต่างประเทศ กับผู้แทนและสมาชิกหอการค้าต่างประเทศในประเทศไทย นอกจากนี้ได้มีกิจกรรมเสวนาเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้แก่ผู้ประกอบการจากจังหวัดดังกล่าว เกี่ยวกับการพัฒนาสินค้าและบริการในระดับสากล เพื่อที่จะได้นำไปต่อยอดและพัฒนาความร่วมมือกับต่างประเทศ ทั้งในการส่งออกสินค้าและบริการ การดึงดูดการลงทุนสู่ท้องถิ่น และการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ผู้เข้าร่วมงานชาวต่างชาติให้ความสนใจในศักยภาพของกลุ่มจังหวัดที่นำเสนอ ซึ่งได้เน้นนวัตกรรมของท้องถิ่น เช่นในด้านอาหารและเกษตร ได้เสนอวิธีการเพิ่มมูลค่า การแปรรูปเมล็ดข้าว ไปเป็นวัตถุดิบของเครื่องสำอางของจังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ และการผลิตเนื้อโคขุนระดับพรีเมียมของจังหวัดมุกดาหาร โครงการพัฒนา Smart City และระบบรถรางอัจฉริยะของจังหวัดขอนแก่น เทคโนโลยีการผลิตอวัยวะเทียมจากเครื่อง ทรี ดี Printer เพื่อผู้พิการของจังหวัดขอนแก่น หุ่นยนต์คุณหมอโรบอทของจังหวัดร้อยเอ็ด และสถานที่พักผ่อนสำหรับผู้เกษียณของจังหวัดหนองคาย ด้านการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน ได้นำเสนอบ้านภูโฮมสเตย์ของจังหวัดมุกดาหาร แหล่งท่องเที่ยววิถีไทยของจังหวัดหนองคาย และพิพิธภัณฑ์สิรินธรของจังหวัดกาฬสินธุ์ และด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี ได้นำเสนอเครื่องคัดแยกสีมะเขือเทศของจังหวัดหนองคาย ซึ่งใช้นวัตกรรมเพื่อเพิ่มมูลค่าวัตถุดิบจากระดับท้องถิ่น การจัดงาน Local to Global นี้ นอกจากเป็นการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานระดับส่วนกลางและท้องถิ่น ในช่วงที่มีข้อจำกัดจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้ว ยังเป็นการสร้างความตระหนักรู้ถึงศักยภาพทางเศรษฐกิจท้องถิ่นไทยสู่สากล เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่โดดเด่น เพื่อนำไปสู่การค้าและการลงทุนระหว่างท้องถิ่นไทยกับสากล โดยผ่านคณะทูตและธุรกิจต่างชาติในประเทศไทย และสนับสนุนนโยบายของไทยในประเด็นสากล โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน และโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี